สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับซองน้องแทนเนาะพี่น้อง
เอากุ้ย
นี่ก็มีหมักอื้อพี่น้องเอ้ย กำลังสิแกงหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้กินบ่ายๆพี่น้อง
กินตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือ
มันบ่แม่นกินเพล
เขียด กับกระปูพี่น้องเอ้ย หมอกำลังผุดพี่น้องเอ้ย
พี่สิเปื่อยไว้อยู่เอาตัวนี้ลงก่อน
ผักขะแยงลงไปพี่น้อง
เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง มันก็จะมีแต่ตอนมาอื้อนี่แหละ
มักอื้อพี่น้อง กำลังสิใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย
กินปลาแดกกะตีดังเป็นหวนๆพี่น้องเอ้ย กินปลาแดกกะตีดังหวนๆแท้
ถ้าแม่เพิ่นสิใส่ผงนัวแล้วพี่น้องเอ้ย
อื้อคือจะยังบ่เปื่อย
เอาบ่วงไปใส่ซะแม่
บัวมันก็ออกแล้วมันน้อย
มีการเอาบ่วงมันออกแล้วพี่น้องหนึ่งทัพพีผ่านไปพี่น้อง สองทัพพี
ความแสบตามมาพี่น้องเอ้ย
ลงมายังอันนั้นน่ะ ปู่จ้อย
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ฮะ ลงมาเอาแกงไม้พี่น้อง
เอาลงมาเอาแกงหน่อไม้ว่าซะพี่น้องเอ้ย
กลับมาเฮือนน้องแทนค่ะ
เอาไปกินอยู่เฮือนอัน
ลงมาหาหลาน
เคยลา
เคยละ
เอามากินอยู่เฮือนเคยหลา
สบายดีพี่น้อง
เอาพะโวพะเวมาแต่ทางใดนี่นะ
ฝากส่องเลยเด้อพี่น้องส่องเสิร์นพี่น้อง เอามาหาเลาะกินเด้อพี่น้อง
พาก้นมากระลงให้อันสาวอื่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เลาะกินอีกแล้วสัตว์
ได้ก็รอเบิ่งรอส้มตอนกินนะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเกิบลงมาเนี่ยเด้อเฮ้ย
แกงหน่อไม้พี่น้อง
เกิบคำ
คุยมากระทินพี่น้องเอ้ย
มามาพี่น้องมา คนหิวข้าวแห้ง
มามาพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาโทรศัพท์มา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอาแม่นอันหากว่าเราไปอันเนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดีรอบสอง
สบายดีพี่น้อง เอา สบายดีพี่น้อง กินข้าวน้ำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ยามมาข้าวมาลิด เอากะกูแห่งกะหย่อแห่งกะกูไล่ลงลิดลิด
อย่างเป็นบ่ใส่เกลือ
พักทอง แกงใส่หน่อไม้
เข้ามาเหมือนมันคือเป็น
สบายดีพี่น้อง
เอาไปเชิงบ่ ใช้เห็นลูก
อืม
ใส่ขึ้น เบิ้ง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 
แกงหน่อไม้คือแซ่บแต่ว่า
ว่างานที่เรา เดี๋ยวกินเฮา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวบ่ายน้ำกัน
เดี๋ยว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 ข้าอย่าข้า
มาในแม่แกงแล้วแล้วนี่
ไว้
ร้ายหันแล้วกินวัดเนาะ มาไหม
ไปเด็ด มันยังใช่อีกบ่
อย่างแซ่บเลยพี่น้อง
โธ่ เพิ่มผักลงมาพี่น้องอีใบคามคู่กับโค
ถ่ายแล้วก็ได้อย่าพาเห็นถ่าย
ใบผาง
แต่ยิ่ง
มันจะยิ่งกับยิ่งพอนั่นแหละคนแรก
มันบ่เฮิงอะไรเนาะ เพราะ บ่ได้เล่นเฮิงอะไรในบ้านเบิ่ง
ไอ้จังหวะนั้นมันบ่ได้ใจนี่แหละ เอามายังนอนเซยอยู่
จะกินน้ำบ่จ๊ะ
เอาน้ำให้ล้างกินนะ
ปืนกูก็มีแล้วก็เติมใส่กระหัว
ใส่แต่เสื้อนะพี่น้องว่าเล่นซื้อแล้วพี่น้องเด้อ
ถ้วยนะมันเป็นหยังกว่าเดียวนี่
ก็ยังหลาย
พอเอามาเถินเพาะลูกโทษลูกเถินบ่มาเสื้อมันยิ่งใส่แต่ว่าแล้วนะพี่น้อง
หัวเอ้ยเอ้ย พี่น้องเอ้ยบ่ได้ย่างกะหึง
บ่ตาย
เออเออเออ
เหยียบทุนักตายเลยลูก
ขนาดเขา
พันล็อตไว้เลยกูนะ
ลูกมาห้ามเขายังไม่พันไปมันก็เอามา อยู่
โอ้ยมันจะมีทางเข้า บ่วงก็ลงมาหน่อยโพด
น้อยแค่บวง
ใช้เข่าได้สนะ เอาไว้ที่หู
เบิ่งเบิ่งลูกดูสู มันเบิ่งเบิ่ง
เอาลงไป มี โอ้ย
ทั้งนี้มันก็ค่อย
นั่นน่ะไฟมาแล้วนะ เอากันที่สุด
แทนจ้า
เอาไว้ที่หู
หนาวยังคือแดงแท้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันก็เยอะมันก็
ไอ้มาแล้วยังมาสาน่ะ
กินแล้ว เอาลงนะแม่
สวัสดีพี่น้อง อันยังยังเอายังมันคือบ่
บา
โอ้ย จะสั่งเลยสิ พอพูดหลับนอนอยู่ในเที่ยงน่ะอยากรับในเที่ยงแล้ว
เบิ่งมันขึ้นมาน้ำ
ลมมา
แล้วมันคือส่วนมา ถอดหมวกก่อนหัวยองเบิดนอนอยากรับแล้ว
พอสิ
งุมหัวโหลด งุมหัวโหลด
หา
เอาเงินก่อนนะ
ตัดมือ
เอาเงินก่อนนะ
มึงกันยับมาสิ
ตรงนี้
มันไปห้องเฮียนเลยเด้
บ่ได้ไปหาว่าเขาส่งสการหาว่า
อุ้ยพี่น้องเอ้ย3 เดือน4 เดือน5 เดือนจังได้พอแกงหน่อไม้เจดำ
แซ่บคือเก่า
เกือบทุลำหัวมุง
ผักบ่งขี้ห้ามมักแทนบ่กินจากกู
นะ ที่จอยเก็บลงมา
กินกับ
ผักบก
ใบมันน่ะมีวิตามิน
หมอกิน
มาจะมาแล้ว
อย่ามันเตะมัน เตะมัน
แบ่งไว้หรือเปล่า ฮะ เราบ่มีกินค่ะ บ่ทานแล้วกินไข่ลง
เจ้าเขียน เรือตัวใหญ่มันมีไอ้บิ๊กนะ
ได้
เอามันก่อนนะ เอามันก่อนนะ
ครบแล้วบ่อยาก
เอามันก่อนนะ ลุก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  มาสี่คาบนะ ลุกลุกอุ้ยมากันสวนสัตว์มามึงดูสะท้อนมึงเนี่ย
ช่องเขาเนี่ย
มึงเนี่ยสะท้อน
ของมึงบ่
มึงเนี่ยเออเอามันตายเนี่ยนะไอ้ลูกดิน
ให้เจ้าของผากส่องเองนะพี่น้องเนาะ
เอามันตายนะเออ
ผากเลยพี่น้องถ้าสิผากรอบ
เอามันตายเอามันตาย
สองเสาเอิงพี่น้อง
เอามันตาย
ถ่ายอยู่ใหญ่อยู่ตั้ง
อ้าว
ถ่ายอยู่
อยู่ดำ
ถ่าย
ตีมันตีลูก
พอแล้วมันก็
เอามันตายเออ
มากับซูซี่
เอามันตาย
คือที่แล้วอีอันนี้
เออ เออ
พามือนะใส่มันนะลูก
ลุกลุกลุก
โอ้ย
ลุกเออ ลุก ลุกนี่ปลามันลุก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 
อ้าวงุ้มหัวโหลน
เอาไม่ห้าม
มันคือที่แล้วอีอันนี้
เขียนหน่อยก็มีประตู
แต่เขาโคกอยู่
ตัวน้อย เดินที่การจับ
แรงยางยางยางมาสิคบผู้ขี่นะยางเออยางเออเออ
นี่ไม่ใช่
เอายางเออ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 
ตาจุคาคุด
เอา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 มาอย่าง
โลละ
เอาเอา
เกียด
แน่ มึงบาดนี่มึงบาดนี่เอามึงมึงมึง มึงมึง
ฮอดพี่น้อง
ใช่หัวไผ่
เฮ้ยอันนี้ก็ได้
ใช่หัวไผ่
ดูสิเหยียบปากกูนะแทน
ใช่
ตาลูกค้า
ยาง เออยาง
เสีย
เออยาง เออ
กรอบเรากำลังกู
น้องสาวล่ะอันนั้น
กินก้อน
น้องสาวล่ะอันนั้นกินล้ำ แม่น้องเทศน่ะกินใบ
นั่นแหละมีวิตามิน
บ่ได้ย่างเด้อใบมันน่ะ
ยังไปบอกอื่นหน่อยกินเลย
ใบนั้นนะมีประโยชน์แล้วพี่น้อง แม่น้อง
แกงมาม่าน่ะก็สดหน้าเจ้าหมอปลาบ่วงพี่น้องเอ้ยแม่น้องเทศน่ะ
น่าจิโปรโมทใส่เกียรติ
มีประโยชน์ แค่เรามีประโยชน์
มันกินใบมันนะเฮ้ย
มีประโยชน์บำรุงสายตาพ่อแม่มาพี่น้องคอมเมนต์มาบอกมาด้วยพี่น้อง
มันบ่ได้กินล้ำมันนะ
โลละ100
ลงไปน้ำหยาแขกเด้อ เอามันก็ได้เบิ่ง
พี่น้องถ้าใครอยากซื้อเขียดนะคอมเมนต์มาบอกด้วยพี่น้องโลละ100
เอามันก็ได้
ยังไงวะ
เอาพี่ลงไป
อืม
มันบอก
เอามันก็ได้
คือเสียงของ
แสดงว่า พี่พระเจ้า
เออมาควันนะควันนะ
อืม
พี่ภาษาบ่สึงเนี่ย
บ่เขาจูดในหน้าเขา
นั่นฮะพี่ภาษายังปลูก
ไม่มันก็เชิงกันนี่
ไก่กระโดดผักหวยโม่งโห
เด็กบางจุดใต้
เออเห็นเฉย
เห็น
อืม
เอามันก็นะ
เห็ดหน้าเกี่ยวเขาดำหน้าเรียกตายเนาะ
เป็นหวาน
เอามันก็นะ
ทำไมก็จะได้กินก็ได้กิน
ได้ต่อไปกับเฮาพี่น้อง
เอามันก่อนนะ
ข่าวปากเฮ็ดทับไปแห้งเนาะพอน้องแจกสิได้เมียใหม่
ข้าวใหม่ก็ถ้าเราได้กินซ้
ข้าวใหม่พอเรากินของเฮายังกินข้าวเก่าเลย
ำอยากเป็นเดือน3พู้นแหล้ว
ก่อนนะ เบิ่งเบิ่ง
อยากกินดอกข้าวใหม่นะปีนี้นะ
เบิ่ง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 
หวานลายก็บ่ดี
ข้าวไผ่ก็ คือสีดำปีนี้นะ
ผมตกให้
เบิ่ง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 
เยอะนะโอ้ย
เนาะพี่น้องกินหวานลายก็บ่ดี
บ่แช่จะเกลือเยอะ
หวานแต่ต้องมีเผ็ดน้ำ
แช่จะเกลือ
เบิ่ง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 
กินหวาน
มึงละล่างดี
โอ้ยวินหัวเด้อวินหัวเด้อ
มึงไปกินขึ้นขึ้น
โอ้โห
หน้าชาพี่นางขาวเพชร
ลาแล้วพี่น้องกินหนาพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสบายดี บ๊ายบาย
เอามันก่อนนะเบิ่ง